พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ วันนี้ผมมาพรีวิวท่ามกลางไร่ฉุยฟงนะ บรรยากาศแบบว่าแดดจ้าซะเหลือเกินนะครับ มาถึงสักเที่ยงเลยเนาะก็วันนี้ขอเน้นไป สาม คู่นะครับ ก็คือเลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอวูฟแฮมตัน แล้วก็คู่ดึกครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเนาะก็ สนุกสนานแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอไปทีละคู่แล้วกัน ขอเริ่มที่คู่แมนซิตี้ก่อนแล้วกันครับซิตี้น่ะจะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่งก่อนเพื่อนเลยนะ ผมขอไปที่คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงจาก WhoScored ก่อนนะครับ ของ WhoScored นะเขาคาดการณ์ผู้รักษาประตูไปโอเตก้านะครับ เซนเตอร์ไปอาเก้กับอาคันจีเนาะ ซ้ายเป็นกวาดิโอ ขวาเป็นลูอิสนะครับ กลางรับ หนึ่ง ตัวจะเป็นโควาซิตนะครับ ตัวบน สี่ ตัวจะมีโดกู เดบรอย โฟเดน แล้วก็ซาวินโย แล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิน บราวฮาแลนด์ของซิตี้ไม่ต้องพูดถึงครับ คือซิตี้ผมพูดจริงนะ ถ้าคุณไม่ฟื้นวันนี้คุณจะฟื้นเมื่อไหร่ครับ ถ้าคุณไม่กลับมาชนะวันนี้คุณจะกลับมาชนะวันไหนครับ คุณเจอกับทีมที่ช่วงหลังเสียประตูไม่พัก แพ้ไม่พัก เจอใครก็แพ้ เจอวูฟก็คาบ้านไป สามหนึ่ง เจอลิเวอร์พูลโดนถล่มไป สามหนึ่งเงี้ย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของซิตี้ในการจะคืนฟอร์มนะครับ เพราะความเป็นจริงซิตี้เนี่ยควรจะคืนฟอร์มตั้งแต่นัดที่แล้ว แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้เนาะ แต่ถ้าซิตี้คืนฟอร์มได้ในวันนี้นะครับ โปรแกรมต่อๆไปของพวกเขาเนี่ยไม่ได้หนักเท่าที่ควรนะ นี่คือช่วงเรียกโมเมนตัมของซิตี้เลยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมต่อไปของซิตี้หลังจากที่สมมุติชนะวันนี้ได้นะครับ พวกเขาจะเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมครับ เปิดบ้านเจอเซลฟอร์ดใน เอฟ เอ ครับเนาะ แล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เยือนอีปสวิชทาวน์ก่อนเจอปารีสแซงต์แชร์แมน อย่างที่ผมบอกครับ ไม่คืนฟอร์มวันนี้จะคืนฟอร์มวันไหน เจอเลสเตอร์ซิตี้ยิงไม่ได้มึงจะไปยิงวันไหนนะครับ คือผมก็ไม่ได้ดูถูกเลสเตอร์นะ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่าเซนเตอร์หรือแนวรับของ เลสเตอร์นาทีนี้มันเละมากหลวยถ้วยมาก เออร์ลินเบลฮาแลนด์เอง ถ้าอยากจะเรียกความมั่นใจมึงต้องยิงวันนี้แล้ว เพราะนั้นผมเชื่อว่า มันจะแย่ขนาดนั้นจริงๆเหรอ ใช่ไหม เชื่อว่าวันนี้ซิตี้ชนะได้ครับ ไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะ ต่อไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ของสเปอร์เนี่ยผมขอไม่พูดถึงรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์แล้วกันเนาะ ขอพูดถึงภาพรวมแล้วกันว่าสเปอร์ในช่วงหลังเนี่ยแพ้ แต่ก็จะว่าไปความพ่ายแพ้ของพวกเขาเนี่ยหลังจากที่ชนะแมนยูมา คือการพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลกับการพ่ายแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่บ้านของฟอเรสต์เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ แต่ ความเป็นสเปอร์ครับ และพอเจอฟุตบอลแบบวูฟแฮมตันที่ตอนนี้กำลังมั่นใจนะ ต้องบอกว่าโมเมนตัมวูฟดีกว่าเยอะนะครับ เพราะวูฟแฮมตันเนี่ยชนะเลสเตอร์มา สามศูนย์ แล้วก็เพิ่งจะชนะแมนยูไนเต็ดมา สองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ สอง นัดล่าสุดพวกเขาเก็บ clean sheet ได้ แล้วก็เก็บไปได้ หก คะแนนเต็มความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับ แม้จะเล่นในบ้านของสเปอร์ โอเค สเปอร์น่าจะเหนือกว่าแหละ control เกมได้ดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วผมว่าด้วยความเป็นสเปอร์และวิธีการเล่นของสเปอร์ วันนี้ผมมองถึงขั้นที่วูฟมีแต้มเลยนะครับ อาจจะหนึ่งหรือสามก็ไม่รู้ หรือถ้าแพ้ยังไงวูฟแฮมตันจะแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูในวันนี้นะ ขอพูดประมาณนี้แล้วกัน ปิดท้ายด้วยหงแดงลิเวอร์พูลครับ ความเป็นจริงผมบอกนะ วันนี้ไม่ใช่วันที่แบบจะหมุนเวียนผู้เล่นได้ละ เพราะในมุมผมอะเวสต์แฮมอาจจะไม่ใช่ทีมที่แกร่งขนาดนั้น แต่ว่า พวกเขาก็แกร่งพอที่จะแบบไม่ใช่มาหมุนเวียนผู้เล่นอะไรมากมายอ่ะฤดูกาลนี้เจอไปแล้วนัดหนึ่งนะครับในลีกครับนัดนั้นน่ะ เวสต์แฮมนำก่อนเนาะเราจำกันได้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็รัวทีเดียวห้าเม็ดเลยวันนี้ก็เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตคงจะจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคือ ฟังจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์เขาไม่ใช่คนที่ประมาทเนาะแล้วก็เขา รู้สึกว่าเขาต้องเน้นทุกนัดนะครับตัวหลักๆเนี่ยน่าจะได้ลงหมดนะไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับฟันไดโกเมสโรเบอร์สันเทรนต์แมสลิเตอร์ คาเฟนแบดแล้วก็ส่วนหน้าต่ำเนี่ยผมก็ว่ายังใช้เคอร์ติสโจนต่อนะเพราะหน้าล่าสุดก็ยิงได้ไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวบนก็คงเป็นดีอาร์ดีอาร์ได้พักในเกมล่าสุดน่าจะกลับมาในเกมนี้แล้วส่วนขวานี่ไม่มีใครอยู่แล้วครับนอกจากโมซาร่าหน้าเป้านี่แหละ ยังจะใช้นูนเยสไหมคือนูนเยสในเกมล่าสุดอ่ะ อือหือมันมีช็อตที่ซาร่ามันผ่านไปให้เขายิงอ่ะ แต่ผมก็รู้สึกว่า นูนเยสยังน่าจะเป็นตัวจริงผมผมไม่แน่ใจในความฟิตของโชต้านะครับแต่ว่าเป็นใครก็ได้แหละ คือวันนี้ผมมองว่า เวสต์แฮมเอาลิเวอร์พูลไม่อยู่ว่ะไม่ว่ายังไงผมยังรู้สึกว่าลิเวอร์พูลชนะได้นะครับจะชนะขาดไหมอีกเรื่องนึงนะช่วงหลังๆเนี่ยก็ชนะขาดได้มากขึ้นนะทั้งที่ก่อนหน้านี้ในเกมเยือนพวกเขาจะชนะได้ไม่ค่อยขาดแต่สเปอร์ในเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้แบบขาดเลยนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะอย่างน้อยสองประตูครับอาจจะ สองศูนย์ สามหนึ่ง ก็ได้นะขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของเวสต์แฮมครับหรือเผลอๆอาจจะโดนเหมือนเดิมก็ได้ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะครับวันนี้มารับจ็อบนะเดี๋ยวคืนนี้อาจจะไปไลฟ์ช้าหรือว่าอาจจะเร็วกว่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวคืนนี้เจอกันประมาณสองทุ่มครึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามทุกช่องทางของภามอยากคุยด้วยนะ